สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
สวัสดีครับคุณผู้ชม แค่ได้ยินเสียงเพลงก็รู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าวันนี้รายการเราจะพาคุณผู้ชมไปรับไอทะเล หาที่เที่ยวเก๋ๆกันที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งที่นี่เขาก็มีที่เที่ยวอันเป็นเอกลักษณ์ซ่อนตัวอยู่ในทะเลอย่างเกาะลอย หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่รับรองว่าวันนี้กุ๊กไก่และท้าชนรับเชิญ จะพาคุณไปเพลิดเพลิน กับสถานที่และวัตถุดิบของที่นี่กันแบบเต็มๆ แน่นอน ติดตามได้ในรายการกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับนะคะสู่รายการท้าชนก้นครัวค่ะกับกุ๊กไก่นะคะทางช่อง Foodplanet นั่นเองนะคะและตอนนี้ค่ะกุ๊กไก่นะคะก็พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่อำเภอศรีราชานะคะจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะคะวันนี้กุ๊กไก่มีแขกรับเชิญนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนเนี่ยถ้าเกิดตอบกันแบบในวงการบันเทิงเราคงต้องตอบว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไก่อยากจะโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็การเรียนมากกว่าแต่ว่าเราตอบกันแบบ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะสวัสดีแซม
<laughs> สวัสดีครับ
เฮ้ยแซมอ่ะ
สวัสดีครับ
คือกุ๊กไก่บอกแล้วนะคะกุ๊กไก่จะโฟกัสแค่เรื่องของการทำงานกับการเรียนมากกว่านั่นเองนะคะ
<laughs> เว้อลอยมาเกาะ
<laughs> สวัสดีแซมต้อนรับด้วยวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญกับกุ๊กไก่
ครับผม ครับ สวัสดีครับผม ผมแซมนะฮะ สุปกรณ์ชัยโยครับผม
เย้ วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเรามากันที่เกาะลอยครั้งแรกเลยเนาะ
อืม ครั้งแรกในชีวิตครับผมกับเกาะลอย
วันนี้นะคะเราจะมาตามหาสุดยอดพ่อครัวแม่ครัวในการทำอาหาร
อ๋อ
และเราก็จะมีวัตถุดิบแต่ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าวัตถุดิบเป็นอะไร
นี่คือแบบว่าเตรียมท้องมากินนี่คือล้างท้องแต่เมื่อคืนอะ
ตั้งแต่เมื่อคืนอารมณ์เหมือนจะกินเจเราต้องล้างท้องกันหนึ่งวัน
ไม่ได้กินอะไรเลย ใช่
ซึ่งแจมก็เคลียร์ตัวเองมาใช่ไหมคะ
เคลียร์แล้วครับผม เต็มที่มาก
เฮ้ย เดี๋ยวนะวันนี้เห็นพี่นันโปรดิวเซอร์พี่ก็บอกว่าไม่ให้พิธีกรกิน
ทำไมครับ อ๋อจริงเหรอ
เขาบอกไม่ให้กิน
ทำไมใจร้ายอย่างนั้นน่ะ
เขาไม่ให้กินโดยเฉพาะแซมมานี่เขาไม่ให้กินเลยนะทั้งช่องบอกลงมติเลยว่าไม่ให้กิน
ทำไมอ่ะ
<laughs> ล้อเล่นอ่ะจริงๆแล้วเกาะลอยเนี่ยยังมีสถานที่สำคัญอีกมากมายเลยนะเขาบอกว่าจะเป็นที่อนุรักษ์นะคะเต่าทะเล
ครับ อ่ะใช
แล้วก็มีถ้าเกิดใครอยากจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่อกวนอูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน
่ ครับ มีวัดด้วยนะฮะ วัดบนเกาะลอยก็มี
ใช่แล้วถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมนะคะไปทัวร์บนเกาะลอยดีกว่า
ป่ะ
ไปลอยไปเลยดีกว่า
เออ
เกาะลอยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอศรีราชาเพราะมีลักษณะเป็นเกาะน้อยๆมีเนื้อที่ประมาณ3ไร่เศษอยู่ห่างจากฝั่งอำเภอศรีราชาประมาณ700เมตรโดยมีสะพานเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเป็นสะพานเชื่อมเกาะลอยกับฝั่งศรีราชาโดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้แวะเวียนมาเคารพสักการะมากมายอาทิวัดเกาะลอยศรีมหาราชาเป็นวัดเก่าแก่มาเป็นเวลานับร้อยปีโดยมีหลวงพ่อทันใจพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยเชียงแสนประดิษฐานในวิหารให้ผู้คนได้กราบสักการะขอพรซึ่งเกาะลอยแห่งนี้ถือเป็นเกาะกลางทะเลขนาดเล็กแต่ถูกจัดสรรให้เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่พักผ่อนตากอากาศได้อย่างลงตัวจริงๆเลยล่ะครับ เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวที่สองหนุ่มสาวของเราสักการะอยู่นี้ถือเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักจากหยกขาวเพียงก้อนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตั้งให้เคารพบูชาอยู่บริเวณตำหนักใหม่ริมเกาะติดทะเลโดยทุกวันจะมีประชาชนมาเคารพสักการะและขอพรเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของศรีราชาเลยทีเดียว
เมื่อสักครู่นี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมหยกขาว
ครับ
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเอืงเป็นยังไงล่ะแล้วเราก็มีโอกาสได้มากราบสักการะนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าเกิดใครที่แวะมาที่เกาะลอยแห่งนี้
อ ม
อย่าลืมแวะมาสักการะด้วยนะคะเมื่อกี้นี้สวดมนต์คุณ
ครับ ทำไมฮะ
แอบตื่นเต้นมากเลยอะเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมท่านมาจากประเทศจีนไก่ก็เลยต้องบอกว่าตาชุตาเชื่อปุ๋ยหลายอู้ลาวอตาเมแต่ชีน่าจียามาเดอฮะ
ทำไมเหรอ อ่า ครับ <laughs> ไม่ใช่
ล้อเล่น
อันนั้นมันใช้หน้าดอ
อ๋อเหรอ
เออ
ล้อเล่นก็นึกว่าต้องพูดภาษาจีน เราก็สวดตามบทสวดของเขานี่แหละไม่ได้ยากก็คือเขาจะมีบทสวดนำอยู่แล้ว
เออ ใช่ครับผม
ไม่ต้องมาหนีเห่าชี้หนาโอ้เฉียหนาโอ้ยหนังชี้ยาไม่ต้อง
ไม่ต้องมันมีเขียนอยู่แล้วครับผมเรามาแบบว่าอ่านตามนั้นเลย
มีเขียนอยู่แล้ว อ๋อนึกว่าต้องมาตะชุดตะเชื่อปุ๋ยหลายอุลาวตาเมแต่ชี้นี่ชี้นี่จ้าเนี่ยเฉียนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> พอแล้ว อ่ะ
ชอบอ่ะ
เดี๋ยวเรามาเดากันดีกว่าว่าเขาเรียกวัตถุดิบของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นอะไร
วัตถุดิบ
อืม
มาศรีราชาเฮ้ยแซมมาลองของกับกุ๊กไก่กุ๊กไก่เนี่ยมาแล้วทุกเจ็ดย่านน้ำไปมาแล้วทั่วสารทิศทุกเมนูเด็ดแน่นอนเลยว่าศรีราชา
เอ อ ก็ต้องแบบเป็นอาหารทะเลนะ
อาหารทะเล
ต้องเป็นหอยใหญ่ๆต้องเป็นปูต้องเป็นกุ้ง เป็น <laughs> ต้มยำมาสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะต้องต้มยำแบบทะเลอย่างนี้
อย่างงี้ใช่ไหม ของกุ๊กไก่นี่ว่าต้องเป็น ผักบุ้งไฟแดงชัวร์เลยอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
เผาไม่ไปกินกรุงเทพก็ได้เปล่าไม่ต้องมาศรีราชา
อาฉันจะไม่รู้เหรอจะก็คิดอะไรไปเรื่อยอะผักบุ้งเอามาเป็นแบบวัตถุดิบว่าถ้าเป็นผัดกะเพราเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ต้องที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ไม่มีผักบุ้งเหมือนกัน
ที่ไหนก็มีเหมือนกันเหรอ
เออ
ถ้างั้นมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนมาเดาแล้วว่าของดีของเด่นศรีราชาน่าจะเป็นอาหารจำพวกทะเล
ครับผม
มาดูดีกว่าว่าวัตถุดิบที่จะใช้ในการแข่งขันที่เกาะลอยศรีราชาแห่งนี้เป็นอะไรไปดูกันค่ะ
เจ้าสับปะรดศรีราชาวัตถุดิบของเราในวันนี้ก็ถือเป็นผลไม้ที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะมีการปลูกกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งสายพันธุ์ของที่นี่คือสายพันธุ์ปัตตเวีย จะชอบขึ้นในดินร่วนๆหรือพวกดินทรายชายทะเล ซึ่งอำเภอศรีราชา ถือว่ามีสภาพดินที่เหมาะสมทำให้ชาวบ้านนิยมปลูกสับปะรดส่งขายสำหรับสับปะรดศรีราชา เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือมีรสหวานฉ่ำผิวบาง สีเหลืองสวย คุณภาพดี ผลใหญ่ เมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว ก็มักจะนิยมหาซื้อกลับไปเป็นของขวัญของฝากกันล่ะครับ
เฮ้ยเราบอกแซมแล้วไหมแซมไม่ยอมเชื่อเราตั้งแต่แรกเราพูดเลยตั้งแต่แบบอยู่กรุงเทพตอนเดินทางมาเลยว่าเฮ้ยเรามาเกาะลอยศรีราชาของเดี๋ยวต้องเป็นสับปะรดแน่ๆเลยแล้วพูดแซมอ่ะไม่ฟัง
เป็นพยานนะครับเป็นพยานว่าใครพูดเมื่อกี้
เฮ้ยเราพูด
ไม่มีใครพูดเลยแกพูดว่าเป็นด่านทะเลอย่างนี้เลย
ไม่ใช่เลยแซมเราบอก
แกบอกว่าเป็นหอยใหญ่ปูกุ้งอย่างนี้จะดิ้นอยู่เลยเมื่อกี้
เดี๋ยว replay ภาพกันดีกว่าไอหอยใหญ่อะไรกันแล้วก็ต้มยำอ่ะจากแกล้วนๆฉันเนี่ยม้วนผักบุ้งด้วยซ้ำไม่มีใครถูกเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนอาจจะไม่รู้ไง
สรุปไม่มีใครถูก เป็น สับปะรดศรีราชา
สับปะรดสับปะรดสับปะรดมีตามากมายมีตามากมาย ที่แท้มันเป็นของเด็ดของที่ศรีราชาแห่งนี้ด้วย
ใช่ครับผมหลายคนอาจจะงงนะฮะว่าผลไม้
เฮ้ยงง
ยังผลไม้เนี่ยไปเป็นกับข้าวแล้วมันจะ
อ่ะเอาเหรอ คือเราเคยได้ยินว่าเขามีแกงสับปะรดแล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะทานแบบแตงโมกับข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่กุ๊กไก่เนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะกุ๊กไก่เคยมีความคิดว่าสับปะรดเนี่ยมันเป็นผลไม้
รสชาติเป็นยังไงล่ะ เออ ครับ
มันต้องอยู่คู่กับพริกเกลือเท่านั้นเพราะสับปะรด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 มีตามากมาย
มันไม่น่าจะมากินกับข้าวใช่ไหม
ต้องทานกับพริกเกลือ
เออ
จะมาอยู่ในแกงจะมาอยู่ในผัดจะมาอยู่ในต้ม
ไม่ได้นะมันดูไม่เข้ากัน
มันไม่ได้แล้วมากินกับข้าวยิ่งแปลกเลย
อืม
ตอนนี้ได้วัตถุดิบแล้ว
ครับ
ขาดผู้เข้าแข่งขันค่ะจะให้เราสองคนแข่งเนี่ยทานไม่ได้ชัวร์กินไม่ได้โยนทิ้งเลยแหละ
เออ กลัวจะแบบว่าชาวศรีราชาท้องเสียกันนะฮะ
ท้องเสีย ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราจะเป็นใครจะเป็นสุดยอดพ่อครัวแม่ครัวจากที่ไหนเราติดตามได้เลยค่ะ
ครับ